เข้าไปอีกเข้าไปไกลเข้าไป
เออเออ
อืมอืม
เห็นเลยนะเห็นเลยนะ
ถ่ายเอานะอย่าไปไลฟ์สดนะ
เออ เอาเห็นเลยนะเห็นเลยนะ อ้าวช้างมาแล้ว อ้าวหากินเลยครับแม่ ตามสบายเลย วันนี้มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง เราวิ่งหอบมา เราวิ่งหอบจนเหนื่อย มาเป็นคู่เลย ลูกหมูใช่ไหม ลูกหมูใช่ไหม ลูกหมูไหม ถ้าลูกหมูยกมือขึ้น เจอแล้วนะ เช้านี้เจอช้างอีกแล้วจ้า หาแตะเล็มหญ้าเขียวๆจ้า เขาก็ลมดีอยู่นะ สบายๆเช้าๆ กี่โมงแปดโมงเจ็ดโมงแปดโมง ไปแล้ว
ไปแล้วแม่ หาที่นอนไป
หาที่นอน หาที่นอนหาที่นอน
ถ้าเขา ถ้าเขาไม่ได้กินเขาจะแบบนี้เขาเขาเขาจะ เขาได้กินว่า พอเราได้กินเขา เขาจะถอย ไปแล้วไม่อยู่นะ พื้นที่เฝ้าระวัง คอยทำผืนนี้นะคะ
จิตอาสาเฝ้าระวังช้างนะครับ
ครับ
ปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิม
ไม่อยู่อีรอบนี้ไม่อยู่จริงๆ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่อยู่แล้วไปแล้ว
โน่นสี่ห้าอยู่โน่นสี่เห็นสี่ละ
ทั้งหมดห้าตัว
เออนั่นแหละตอนนี้เห็นสี่
อ่าสงสัย
จะเข้านอนละจะเข้านอนละ
จะเข้าที่นอนแล้วครับ เบี่ยงซ้ายลงไปแล้ว อ่า เบี่ยงซ้ายลงแล้ว เพราะว่า เข้าแล้ว
หนึ่งสองสามสี่อ่ะสี่
อ่า เข้าแล้ว กล้องเกือบมาไม่ทัน เกือบเข้านอนก่อนนะ
โอ้ อ่าสปีดอยู่ไปเปลี่ยนยางรถ เปลี่ยนยางรถเปลี่ยนลูกปืน แวะซื้อรองเท้าด้วยบูทไม่ได้ใส่มา จะเข้านอนแล้ว
โอเคครับโอเคแสดงว่าจะนอนอยู่จุดนี้แหละ ครับผม
น่าจะเข้าป่าปืนนี้นะ เข้าป่าปืนนี้นะ
ตัวนุ่นออกมาอยู่ ออกมาหมดเลยเปล่า
ยัง ยังยังยัง ยังตัวหนึ่งเห็นเห็นอยู่สี่
เสียงลงไปเลย
อืม เดินเข้าไปนะตรงนั้นมันเป็น เป็นเนินเนินไป ฉันเคยเดินถึงอยู่
ไปแล้ว ตรงไหนจิตซิ่งนี่เหรอ ลงเหรอ โอเค โอเค
อ้าวทาแป้งแล้ว ทาแป้งแล้ว ช้างแม่สร้อยนะครับ กำลังทาแป้งจะเข้านอนแล้ว เห็นทรายเห็นดินแห้งๆก็จะพ่นตัวนะ ป้องกันแมลง
ลงไปจะง่วงนอนแล้ว
อ้าวเข้าแล้วเข้าแล้ว อ้าวเข้าป่าไปแล้ว โชคดีอยู่ที่โล่งแจ้ง